ครับสวัสดีครับแฟนเพจครับ วันนี้ก็อยู่ที่ร้านนะครับเตือนว่า มีได้เช่าพระบูชานะครับรูปเหมือนหลวงปู่โต๊ะนะครับขนาด9นิ้วนะครับ1องค์นะครับก็จะมาแนะนำนะครับแล้วก็มาสอนวิธีดูในรุ่นนี้กันนะครับมาถ้าใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจได้ครับมาเดี๋ยวจะกลับกล้องให้ดูนะครับ นะครับ ดูกันแบบสดๆเลยนะครับ ก็พระบูชานะครับรูปเหมือนหลวงปู่โต๊ะนะครับ องค์ที่นำมาให้ชมนะครับก็เป็นขนาด9นิ้วนะครับ ก็ รุ่นนี้นะครับออกปี2535นะครับรุ่นนี้จะมีลักษณะคล้ายกับปี2502 2524เลยนะครับแต่รุ่นนี้จะสามารถจะมีต่อโค้ดตรงบริเวณนี้นะครับเห็นไหมครับจะมีโค้ดต่อเต่านะครับ เดี๋ยวซูมให้ดูนะครับ นี่นะครับชัดเจนนะครับ แล้วก็ แต่ รูปทรงเนี่ยจะคล้าย24นะครับ จะมีลักษณะเป็นจับมาจะมีร่องเว้าลงมาตรงแก้มนะครับแล้วก็จำเส้น ขูดของสังกติให้ดีนะครับ ด้านล่างก็แกะว่าพระราชสังวราพิมลหลวงปู่โต๊ะนะครับอินทสุวรรณโนนะครับแล้วก็เป็นรุ่นที่บรรจุเถ้าอังคารหลวงปู่โต๊ะอยู่ด้านในนะครับมา รุ่นนี้จะมีขนาด5นิ้วด้วยนะครับอันนี้เป็นขนาด9นิ้วนะครับซึ่งค่อนข้างจะหนักนะครับ ก็ นี่นะครับ ด้านหลังเนี่ยจะไม่มีพศนะครับปี35จะมีโค้ดนะครับแต่รุ่นองค์นี้ถือว่าพิเศษนะครับมี run number เลขอาราบิกด้วยนะครับถือว่า run number ของช่างนะครับ หรือของทางวัดที่ run number พวกนับจำนวนหรืออะไรแบบนี้ครับ นี่นะครับก็เป็นตัวเดินนะครับเป็นตัวขูดเดินนะครับวัดประดู่ชิวีกทมจะไม่มีพศนะครับไม่มีพศนะครับ แล้วก็ใต้ฐานนะครับ จะทอดนะครับค่อนข้างจะหนักนะครับ จำนวนสร้างไม่เยอะนะครับไม่เยอะถ้าท่านใดมีจะขายไม่ว่าจะเป็น5นิ้ว9นิ้วจากปี35หรือปีอะไรครับส่งรูปไปดูได้รับเช่าทุกรุ่นทุกปีครับมาเดี๋ยวจับ นี่ครับ ใต้ฐานจะโบกปูนแบบนี้นะครับ แต่ถ้าเป็นรุ่น108ปีนะจะหน้าไม่เหมือนนะครับ นะครับจะเป็นจุดเท่ากันเหมือนกัน รุ่น108ปีจะแกะข้างหลัง108ปีนะครับ เดี๋ยวผม
ส่งรูปพระหลวงปู่โต๊ะที่ท่านต้องการขายนะครับมาทางไลน์นะครับให้กดเครื่องหมายบวกครับ ค้นหาครับ แล้ว ID ไลน์นะครับให้พิมพ์คำว่า @piti31 แล้วก็กดค้นหาครับแล้วกดแชท ส่งรูปมาได้เลยทางนี้นะครับ